สาธุ กราบสวัสดี ญาติโยมและผู้เจ็บผู้ป่วย ลูกชื่อวันเพ็ญ แม่ชีวันเพ็ญ มากมูล นะ แล้วก็ที่โรคลมชัก ลูกจะมาพูดให้ฟัง เพราะสาเหตุอะไรที่ทำให้ลูกเป็นโรคลมชัก ชักแบบไม่รู้สึกตัว ลูกไม่ได้เป็นมาแต่กำเนิด เครือญาติผู้ปกครองก็ไม่มีใครได้เป็น แต่ลูกเป็นเพราะสาเหตุตกต้นไม้ ต้นมะพร้าว ตอนอายุ 13 ปี อายุ 13 แล้วลูกไปรับยาอยู่ที่ครั้งแรกเลย รับยาอยู่ที่โรงพยาบาลสระแก้ว แต่ยามันไม่พอ ท่านให้ไปรับอยู่ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี พอสระแก้วไม่มี สระแก้วก็ส่งไปนู่นอีก ไปจุฬาลงกรณ์ ไปรับยาอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ตึก ภปร ชั้น 3 กับหมอชัยชน ลูกกินยามาตั้งแต่อายุ 14 ปี จนถึงอายุ ลูกกินยา ตอนนี้ลูกงดยามาได้ 10 ปีแล้ว เพราะลูกเข้าวัด เพราะว่าหมอบอกว่าลูกดื้อยา รักษายาเท่าไหร่ก็ไม่หาย เป็นกรรม เป็นกรรมก็ไม่หาย ดื้อยาหมอจะผ่าสมองลูก พอดีลูกไม่กล้า ลูกกลัว ลูกบอกหลวงพ่อ หมอจะผ่าสมองลูก พ่อเลยบอกว่าลูกก็ผ่าแล้ว เพราะลูกฟอกลม ปฏิบัติฟอกลม ลูกปวดตรงไหน จะมือจะตีไปโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะปวดขา ข้อเข่า ปวดกระดูก ปวดหัว ปวดหัวใจ ลูกก็มือลูกจะตบไปตลอดไปทุกที่แล้วจะโล่งโปร่ง แล้วลูกเห็นภาพ ถามหลวงพ่อ หลวงพ่อทำไมสมองลูกมันมีร้าว มีคราบเลือดติดแห้งอยู่ พ่อบอกว่าสมองลูกมันหัวมันไม่แตก มันตกต้นมะพร้าว หัวไม่แตก มันเลยมีคราบเลือดแห้งติดเต็มอยู่ พอพ่อบอกว่าลูกผ่าสมองแล้ว ลูกก็เลยไม่ไปหาหมออีกเลย ลูกก็เลยฟอกเพียรปฏิบัติธรรมฟอกลมอยู่กับสายหลวงพ่อ หลวงพ่อดี เพราะว่าหมอลูกกินยามาจนข้อสึกข้อเสื่อม ลูกก็ไม่หาย พอมารักษาฟอกลม อาการลูกดีขึ้นเยอะ รู้สึกตัวได้เร็ว นานๆจะชัก พอเริ่มรู้สึกตัว ลูกฟอกลม ลูกจะทำให้ลูกหาย ลูกไม่เป็นได้ แล้วทำงานหนัก ถึงว่าทำงานหนักปวดกระดูก ลูกฟอกลมก็หาย ก็ทำงานต่อได้อีก นี่แหละทำให้ลูกสู้ไม่ถอย ไม่ท้อ ผิดกับตอนที่ลูกกินยา ลูกได้แต่จิตตก และอีกอย่างโรคลูกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความดันต่ำ เลือดหล่อเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ แล้วก็จิต จิตตก แล้วก็เนี่ยโรคภูมิแพ้ โรคภูมิแพ้แล้วก็โรคเครียด เยอะที่ทำให้ลูกเป็นไม่หาย แต่พอลูกมาฟอกลมปฏิบัติธรรมสายหลวงพ่อดีทำให้ลูกไม่ท้อแท้ ลูกสู้ เพราะพอมีอาการลูกฟอกลมมันหายทำให้ลูกดีใจชื่นใจ ไม่ท้อแท้ ผิดกับตอนที่ลูกกินยา ท้อแท้ เหมือนไม่มีคนเข้าใจลูก กินยาเท่าไหร่มันได้แต่มึนทำงานหนักก็ไม่ไหว ลูกเลยแทบไม่อยากจะอยู่ ลูกลาขอลาแต่ลูกไม่ขอลาอยากจะตาย แต่ลูกไม่กล้า เพราะลูกกลัวบาปกลัวกรรม ลูกได้แต่ภาวนา ให้พระพุทธเจ้ารับลูกไป สุดท้าย จิตลูกออกจากร่างกาย 10 วัน จนเขาตามมาเขาถ่ายกรรมให้ลูกได้ ลูกก็ฟื้นขึ้นมาได้ แล้วก็ได้บวชชีตลอดชีวิต เพราะหลวงพ่อบอกว่าลูกหมดโลกมนุษย์แล้ว ต้องรับใช้ทางพระพุทธศาสนาถึงจะอยู่ได้ ลูกก็เคยถามอยู่ว่า เอ๊ะทำไมลูกอุบัติเหตุเยอะแยะ แต่ทำไมไม่ตายน่าจะตายไปเลย แต่จิตญาณทั้งหลายท่านบอกว่าลูกยังใช้เวรใช้กรรมไม่หมด ต้องมารับใช้ทางพระพุทธศาสนาถึงจะอยู่ถึงจะใช้หมด ที่ทำให้ลูกฟื้นขึ้นมา นี่แหละสายหลวงพ่อดี ลูกชอบตรงนี้ รักษาโรคได้ดีได้คล่อง แล้วก็ไม่ท้อไม่แท้ อีกอย่างเห็นภาพสามภพสามภูมิได้จริง ลูกถึงไม่กลัว และจะทำแต่ความดี รักษาชีวิตไว้ เพื่อช่วยเหลือประชาชน ที่ผู้เจ็บผู้ป่วยเข้ามาช่วยลูกก็ช่วย ลูกจะรู้จากนิสัยคนป่วยเพราะลูกผ่านมาก่อน ลูกจะรู้ทำให้ลูกท้อแท้ตอนที่ยังไม่มีใครเข้าใจลูก แต่เดี๋ยวนี้ลูกเข้าใจ ชื่นใจแล้วก็ช่วยคอยปลอบโยนจิตใจผู้เจ็บผู้ป่วย ลูกจะรู้ เพราะลูกเจอผ่านมาก่อนแล้ว สาธุถ้าใครมีโรคลมชักโรคมะเร็ง ทุกๆโรคมารักษาได้ ฟอกลมสายหลวงพ่อดี จังหวัดสระแก้วเรามี3ฐาน จังหวัดเพชรบูรณ์มี3ฐาน ถ้าใครอยากหายอยากแข็งแรงก็มา ลูกดีใจชื่นใจ สาธุ สาธุ สาธุ